สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันชื่อนางสาวอุ้มบุญกัญญาประสิทธิ์ เป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนเจียงทองพิทยาคม วันนี้จะมาขับร้องในบทเพลง สุสานคนช้ำ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ หลังบ้านฉันมีที่ดินอยู่บ้าง5 ตารางวา ฉันขอแม่มาทำเป็นสุสาน ถูกพิษไฟรักเล่นชายลวง ไม่ลุกลามสวงจนแหลกลานอยากมีสุสานความระกำ ล้อมรั้วทำซุ้มประตูติดป้ายให้คนรักเห็นสถานนี้คือสุสานคนช้ำ เก็บหัวใจไร้ซึ่งวิญญาณหยุดทรมานทรกรรม อยู่อย่างคนช้ำตายดีกว่า ขุดหลุมไว้ก่อน ตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องโบกปูนซีเมนต์ทับหน้า วานใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบหลุม ฝังศพฉันด้วยนะ วันเธอวิวาห์คือวันฉัน ตาย หลังบ้านฉันเป็นป่าช้า คนเศร้า เงียบเหงาเยือกเย็น ฉันขอยึดเป็นที่พึ่งสุดท้าย อยู่หรือตายไม่ต่างกันนะ อุทิศความรักและหัวใจ เป็นปุ๋ยต้นไม้ ยังงอกงาม ขุดหลุมไว้ก่อน ตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องบอกปูนซีเมนต์ทับหน้า วานใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบหลุมฝังศพฉันด้วยนะ วันเธอวิวาห์คือวันฉัน ตาย หลังบ้านฉันเป็นป่าช้าคนเศร้า เงียบเหงาเยือกเย็น ฉันขอยึดเป็นที่พึ่ง สุดท้าย อยู่หรือตายไม่ต่างกันนะ อุทิศความรักและหัวใจ เป็นปุ๋ยต้นไม้ ยังงอกงาม ขอบคุณค่ะ
ผ่านไปนะผ่าน